ปีดเลยแต่
ใช่ มันต้องใช้งานเต็มที่ไง
แต่นายบอกว่านาย
ทำเล่น
ไลฟ์สดใช่หรือไม่
ใช่ ทั้งไลฟ์ทั้งเล่นน่ะ
นายเอา
ทั้งไลฟ์ทั้งเล่น
การ์ดมาจากไหนวะ
ทั้งไลฟ์ด้วย เออ ทั้งไลฟ์ด้วยการ์ดจอด้วย
งั้นนายก็ไม่ควรให้การ์ดจอมันเต็มร้อยเพราะนายจะ
ก็เลยงง เออ
อันนี้กระตุกแท้ๆคันไล่แล้วการ์ดจอขึ้นร้อยหนึ่ง
ไหนมีคนปะ
เออแต่อันนี้มันขึ้นแค่40 ไง
มี
ก็เลยงง
มีดุกด้วยมีดุกด้วยดุกมีดุกมีดุกโอเคดุกช่วยด้วยดุก
ที่หนึ่ง
ฮะ
เออดุกช่วยด้วย
ไหนลงมาครบยังอะ
เขาโรงงานเต็มเลยอะ
เอากินเลยเลย
ครบยังครบยังครบยัง
ดุกมันอยู่ปราสาทเต็มเลยดุก
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ได้ปืนมาแล้วแป๊บนึง
มีแต่กระสุน เก็บ
แป๊บนึงสิข้างหลังเต็มเลย ข้างหลังเต็มเลย ข้างหลังเต็มเลยนะคะ ไม่ยิงกูแล้ว
ไหนวะข้างในนั่นเหรอ
อุ้ย หมุนโชว์ไปหนึ่งที
คุณชู
มีคนมาแทน
ไปยิงวะ
มี
อยู่ไหนกัน
ตึกนี่เต็มเลยระวังด้วยเถอะ
ให้ไปช่วยไหมน่ะ
ให้อยู่กับแทนสบายใจ
แทนก็อยู่กับสบายใจครับเราช่วยกันเหรอ
มาแล้ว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 
สรุป
สรุปวิ่ง
โอเค รอดอยู่ใช่ไหม
เอาอีก
บอกไม่ให้มึง
อีกไนท์เลยนะ
อะไร
มันไปไหนหมดแล้ว
ตอบกูเฉยๆมึงอีกไนท์เลยนะ
เออ แล้วกลับมาปรับ DLSS กลับมาปรับ
ไหนวะ
NVIDIA DLSS แล้วลื่นแล้วเหี้ยอะไรนะ
อ้าย
อะไรวะ
RTX อ๋อ จีฟอสก็มีหัวใจ
เกิดเหี้ยอะไรมาเนี่ย
จีฟอสมีหัวใจหนึ่งแมตช์เร็วหัน
โอ้
นี่
RTX ซื้อเต็มๆมันว่าอหย่างวะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ดิวเลือดน้อย
จำไม่ได้
ปืนอะไรทำไม
เอ้าดึงปืนยกไปไหน
เป็นลูกซองไว้ที่จะเปิดเลย
เข้าไม่ถึง
เพื่อนเขาได้ประมาณ100คิวฉันยัง เดินฟาร์มของ
แต่มือยังไวไม่พอ
ยังวะ
มือยังไม่ไว
เฮ้ย
เสียงไอ้นั้นเกิด
ไม่พอในการเล่นเกม
ไอ้
ฉันมีหลักสูตรเอาไหมดู
มาพยศเกิด
ทำไง
2 นิ้ว
อะไรวะอ๋อ2 นิ้วพนมมือเหรอ
เออ
อ๋อนึกว่า10 นิ้วพนมมือ6 นิ้วหายไป
ไม่มีแล้ว
เอ้า
<laughs>
เราจะไม่เล่นอันนี้
อะไรวะปรับ
เราจะไป
DLS แล้วลื่นแล้วอะไรวะ เออแต่ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน
10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
<laughs> เดี๋ยวลองเล่นไปดูก่อน ว่ามันจะลื่น
เอาแทนไปล่าเทเลอร์ว่ะ
คืออะไร
ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อน
ว่าจะตายซะแล้ว
พอไปถึงตอนคนสร้างเยอะๆมันจะแหลกไหม คำอ่ะ อ่านคอมเมนต์เดิมเลยอะ
อ๋อ
โอ้
เจ้ามาบ่เห็นเสียงไรทำไม
ตายคนแรก ส่งบอกดิวก็ตายคนแรกคือเก่า
มัน
เสียง
ผิดไปซะ
เออ ที่นู่นมีหน้ามาไหมครับ
ฉันเลย
ทำไมแค่นี้แล้ว
ผิดไปนะ ฮะ
ที่นู่นมีหน้ามาไหมครับจ้างมา
เอ้าไม่ได้มาตอนไหนวะ
ดูไลฟ์นะ
ทำไมได้ในบ้าน
ฮะ มันเปิดกล้องก็ได้ดิ
ที่นู่นมีหน้ามาไหมครับจ้างมาดูไลฟ์นะครับ
ทำไมได้ในบ้าน
เจ็บหรือเปล่าทำไมเจ็บแล้ว
เฮ้ยยังไงจะเข้าดิเฮ้ย
ไม่มี ไม่มีน้ำมา แม
เฮ้ยกล้องห้อง
เก็บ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 เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยทำไมเราอยู่ไกลกันจังอ่ะ
ไม่น่าแตก
แล้วมันเก็บทันอีหลีเด้เก็บว่างั้น
ใช่แล้วสบายเก็บเมื่อกี้สบายเก็บได้แล้วเมื่อกี้
เออ เน็ตแค่มันเป็นแบบอยู่ซื่อก็หยุดแล้วก็ติดหยุดติดสงสัยเป็นเพราะสายแลน ว่ะ
frame rate ก็ต่ำไปดีว่ะ
นี่ นี่ลูกซองเนี่ยลูกซองนี้แรงแท้
ฮะ ไม้หาย
อยู่นี่อยู่นี่
เอ้าไม้ได้ตัวสูงแล้วเด้
แต่แล้วไม่ต้องรีด้วย
แปลกๆวะเขต
ทำไม
เออ
โดนขิงเหรอ
เฮ้ย
ทำไปเพื่ออะไร
ไม่ได้รี เฮ้ยชนเฮ้ยชน
คอนเทนต์คอนเทนต์ เราจะทำคอนเทนต์กันเถอะ
เอ้า
อีกแก้วเหรอ
โอ้โห ทำแค่ระเบียงหน้าบ้านยังอันนี้พังบุอันนี้เลย ว่ากูมาแรงอยู่
นี่ไง
เฮ้ยคน
ไหน
โอ้ไม่ใช่
ไหน
โอ้โหบอท
นี่ แทน
ฮะ
บอทมาเกิดตรงนี้
อ๋อเออว่ะเฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้
โอ้โห
เหี้ยหายเกลี้ยงเลย
ขอของหน่อยจ้าขอของหน่อยจ้า
ขอกระสุนหน่อยจ้า
นี่อันเนี้ยเหมือนเด็ก
เออระเบิดเด้งดึงเนี่ยทำลายได้
ชิบหายแล้ว
ๆแต่มันต้องชนตัวเองไง
กูจะตายไหม
มันเป็นของดีนะเอาไว้แบบ หนีที่แคบอะ
เอ้ยข
มันเอาไว้หนีจริงๆอ่ะมันไม่ได้เอาไว้ไล่
อเงิน
ใช่
ล่า
หน่อย
ใช่ใช่ ฉันก็เอาไว้หนีอยู่ช่วงแรกๆ
ขอเงินหน่อยขอเงิน
แต่หลังๆแบบมีลูกง่ายก็เลยบ่หนี
อ๋อ เพราะว่าตายตั้งแต่เริ่มเลย
<laughs> โอ้ยยังดี เฮ้ยฟังหมดแล้ว
โห assist ก็ไม่ได้อะไรนะ
ขอเงินหน่อย ขอของหน่อยครับ
กูโดนเปิดคนแรกเลยนะเพื่อน
นี่ไง
กูรับ damage ให้เลยนะ
นี่ไงแทน เอาอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหม
ฮะ
อ้าวทำไมเก็บไม่ได้ล่ะ
ตะปูครับใครเล่นตะปูบ้าง
อ้าวตังค์เต็มมีคนตังค์เต็มว่ะ
เต็มอะไรมีอยู่500
ไม่แฟร์เลย
นี่ใช้หมด ใช้หมด
ได้หรือเปล่า
เฮ้ย อยากลองใช้อันนี้บ้าง
อ้าว ยัง
อันนี้น่ากลัวกว่าครับ
เอ้า รถปิวไปเลย
เชื่อผมอันนี้น่ากลัวกว่า <laughs> อันนี้น่ากลัว
เออ
รถปิวไปเลย
ว่าเล่นกันแล้ว
อันนี้น่ากลัวกว่าเร็วกว่าแรงกว่า
โอ้โห
โอ้
โอ้ หูปันลง
จะทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นก่อน
ตัวก็ไม่ได้
ใช้หมดนี้ก็ไม่ใช่
โดนใจกว่า
มาจากเชีย
ตังเก็บตัง
รี
ที่จะกลับเหนื่อย
รีโดนเลย
ตังนะจ๊ะ
โดนเพื่อนปะ
โดน
เฮ้ยเฮ้ย
หมู่บ้าน
โดนรอด
ออกไปยืนรับหน้านี่เป็นอะไร
โอ้โหถ้ามันลงไปอย่างนั้นแบบโอ้โหพวกลงไปแอบใต้หลุม <laughs> โอ้โห
ตายหมด
เซอร์ไพรส์
เอามันใช้ได้เรื่อยๆเลยเหรอ
ไม่สามอ่ะ
ใช้ได้ 3ครั้งแล้วก็เฮ้ยใช้ใช่
เอ๊ะใช้ให้หมด
ใช้ได้1ครั้งแล้วมันรี15วิแล้วก็ ครบ3ครั้งก็หาย
อ๋อโล
นี่ไงของใครอีกนี่
อ้าวอ้าวฮะ
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เออฉัน
เอ้ย
ฉันเอาอัป
ยังเหลือไหมไอ้เมื่อกี้ไอ้พลังเมื่อกี้
เหลือ
เหลือ
เหลือใช่ไหม
เหลืออันหนึ่ง
อันหนึ่ง
เออขอใช้หน่อยเผื่อมันเป็น quest
อ่า เนมาเอานี่ไหม
เฮ้ยมันมี
โอ้โห
quest ใช้พลังเลยใช้พลังให้โดนศัตรูปะ
โคตรแรง
จะไม่ได้
เอ๊
<laughs> ให้ระเบิดนี่เลยแล้วกัน
นอน นอนดีนะไหม
โอ้โห
อันนี้มันเป็นพลังของใครนะในเรื่อง
ร่างเขาอ้อม
โกโจ
ถ้าไประเบิดบอดมันยิงหรอปะ
โอโจ
เออ
เนี่ยตรงบอดมันมีถังน้ำมันอยู่เรายิงที่เรา
โอ้วงวง อ๋อไกลอยู่
โอ้
ไอ้วงเหลืองทำไมไปอยู่นู่น
นึกว่าจะคว้าได้คิว
บอดอยู่ไหน
มาตายไปแล้วปะ
มันไม่ตายไม่ตาย
อืม
ไม่ทำอะไรเลย
เอ้ย300 เมตรสีทองอ่ะไปทำปะ
รอด้วยครับรอด้วยครับ สวัสดีครับ
เอ้ยมันแก้ยังอ่ะ
งานแต่งครับเดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมโดดหลอย
โอ้ยกระเด็นไปนู่น
ไปด้วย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 
<laughs> กระเด็นไปนู่นเลย
สบายเล่นก่อนอะไรเงี้ย
เอออย่าให้บอดขึ้น
มัน มันแก้ยัง
แกอะไรหายแล้วไม่มี
อ๋ออันก่อน
ไม่ได้มีคอนยักษ์แล้ว
ลา
เบลตี้เราเฟล เฮ้ยคนไปนะ
อันนี้เห็นอยู่เด่นนี่อ่ะ
นะ
อ่ะ เห็นอยู่
ไหนอะ ไม่เห็น
แค่เห็นคนเดียวเหรอวะ
เห็นแหละ
ฮะ อันคอน
คอนยักษ์
สร้างไซเวทเยอะเกิน
อ่ะใช่ เห็นอยู่
สร้างไซเยอะสร้างไซเวทเยอะเกิน ไปไหนสีม่วงเหรอ
นะครับ
เอาทำไมขี่บนนี้เร็วกว่า
เอ้ยเฮ้ย
โอ้มึงจะเอากูอีกแล้ว
มีคนกดแล้วมี
เปิด
เหรอเพื่อน
คนกดแล้ว
ว้า
หมดแล้ว
เอ้ยนี่ตรงนี้เนินได้ปะ
ไม่รู้ skill อะไรบ้างเบ๊ะเบ๊ะหายเลย
เล่นได้ปะตรงนี้ ไม่ทวนอยู่กับ
นี่ไง
ได้
น็อกหนึ่ง
เพื่อนแล้วอยู่ไหน
โดนไป 66ตัวไกล มีคนสลิงไหม
ข้างหน้ามีคน
เนี่ยมันสลิงไปเนี่ยมันสลิงไปตรงเนี้ยเห็นแล้วนะ
อ๋อเห็นแล้ว
วิ่งก่อนนะ
ดักฮาวี
โอ้
ระวังนะระวังนะยิงแม่นนะ
เล่นบอลโลก
มันยิงแม่นนะ โดนไป66ตัวซ้าย
ไหนวะ
ชิปหาย
เจอเหรอ
โดนไป129เอ้ยหมานี่หว่า
เอ้ยเอ็ง
เออเออเออ
วิ่งเหรอ
ระวังนะระวังนะเขาปืน scope เขาปืน scope
เฮ้ยบักข้างล่างก็แต่
จานได้ไหมนั่น โอ
เฮ้ยมันคือกาออก
้ไม่
ไปยิงไม่ได้เออ
เออไปมันโล่งวะ
ให้มันมีประโยชน์เนี่ยเมื่อกี้
เจ็บ เอาแฟดเข้าไปทำไม
น็อก
ลูกพี่แฟดทำไม
มันลงไปข้างล่าง
เนี่ย แฟดใส่ไซออนคืออะไร
มันมีตัวข้างล่างอะไปเก็บปืนก่อนลองไปเก็บยาด้วย
ไม่เข้าใจแฟดทำไม
โอ้ ทำไมมันเก็บปืนอย่างนี้ให้อีกแล้ว
อ๋อมันตายเลยแบบ ลุกนี่
ไม่ยาวะ
ตาย โมมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยประชิดเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดน
โอ้ชิบหาย
โทษ
เอ้ยไปจะตายแล้ว
กูอีกแล้ว ทำไมกูต้องเจอแต่หมาด้วยนะ
อยู่ไหน โอ้โหชุบกัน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  มันมาประชิดยังไงโดยที่ไม่มีเสียงย่อมา
วางยาทองมัน
เฮ้ย อ๋อเสียง
ไปแล้ว แฟดออกเลยกลัวตาย
นึกว่าเสียงอะไร แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปนะขอลา
ได้
อัพ skill
ขอลา
สักสามเอ้ยสลิง
เอ๊ะ
ไปหาไปหาแล้ว
ข้างล่าง ตก
มันแฟดเลยอะ
เจ็บขาหัก โอ้โหเกือบตายกู มันก็ยิงแม่นเหมือนกัน
ข้างล่างก็มียาทองอ่ะ ข้างล่างก็มียาทอง
โอเค
แล้วเลย
สมัครขยับอีกนิดนึงเออ
มีใครมาเก็บมีใครเก็บไหมในยาทอง
แฟดก็ตายเหมือนเดิมอ่ะลูกพี่เอ้ยผมนี่มันระดับไหนแล้วนี่
เอายาก็ได้ เอาทำไมดื้อแท้
เฮ้ยมีคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีโซดาว
มา
ขึ้นทางในมือ
เพื่อนมันอยู่ไหน
เบ
เพื่อนมันอยู่ไหน
หมัดเต็มหน้า
เอ๊ะ
จะฝืน
สีม่วง
เออ
ไม่มากไม่ได้สิไม่มากก็ได้
ไม่เสร็จแล้ว เอาแล้ว
ไม่มากก็ได้บอทมาฮิว
ทำบาปเพื่อนนี่หลีสองคนนี้
เอาแทนที่ผิดแทนที่ผิดอ่ะ ไปตามลง
ฮิวดิ
เอาอีหลีเลยมันอยู่นี่
ต้องหิวไว้
เฮ้ยแทน
มันต้องหิวให้เปลี่ยนไป ใครอยู่ไหนวะน่ะ
โอ้ยแทนจะล้ม
เออ
เอา
ไป
เอา
ว่าอยู่มันมาหาเพื่อนกู
อุตส่าห์โดดมา ก็ว่าอยู่หมดแล้วเหรอ ติดลมแทน
เหมือนกันเลยนะ
ติดลมอยู่ <laughs> กำลังติดลม
คนดูเยอะจังเลย
ฮะ
ฮะ
อ๋อไม่ต้องเป็นสตรีมเมอร์มีคนดูเยอะใช่ไหม
มันเยอะ มันเยอะจังเลย
ลองเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อนดิ
พี่อยากเป็นสไปเดอ
เอ้า
เฮ้ยปืนทองคืออะไรเนี่ย
ร์แมน อะเอาไม่ใช่สลิงอะนะ <laughs> นึกว่าสลิง โอ๊ยปีนสิลูกพ่อ
งานมีลูกโจโจกันเหรอ
ไม่น่าใช่
อะไรนะ ครับ
เฮ้ย
ทันมายัง
ไอ้
ทำไม
ไอ
โอ้ทันไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
้เก็บของผิด แล้วมันโอ้
โอ้ยไม่ถึงไม่ทัน
โอ้
อันตีหมด
ไม่ใช้ก็ได้เอา
ลูกสไนมังกรมันมีบ่
ใช้
ยา
ฮะมันมีเหรอไม่เคยเห็น
มีมี
ไม่เห็นเห็นไม่เห็นเคยจะรีสกิ
มีสมัย
โอ้บอกไลออดอันตีนานกว่านี้ไหม
ลได้
ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย
เนี่ย
สมัยรีสกิลเมื่อวานยังเจอเลย
ไวไว
<laughs> ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย
เองเพิ่งไล่สดกับเขียนใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่หรอกมันก็นานจริงๆเลย
เออ มันมี
ไม่ก็ว่าเห็นก็ดูสมัยก็สมัยก็ใช้อยู่
นาน นานอยู่เมื่อกี้
มาแต่
ใช่
เออ
ยังไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยเว้ยงง
ไอเขตยังไม่เห็นเขตยังไม่เคยเห็นเลยเขตรีหมดเนี่ยตังหมดอีกแล้ว
ไม่แสน <laughs>
ยังเห็นจะเคย
มัน
ขึ้นเกาะ
เชี่
เจอ
ขึ้นเกาะปะ
ยมาอะไรเยอะแยะเนี่ย
ขึ้นเกาะปะ
ยังไม่มีคนเหรอ
เอาตัวนี้
ยัง
เออ
จะแตกแล้วว่า
เออเป็น
มีใครเอาช็อตกันทองอะไรไหม
มันเอาออกแล้วอะ ในเกมก็เงียบอยู่นะไม่เห็นมีคนใช้เลย
เออ วับ
ชิบหาย
อ่า
นี่ยิงไม่โดนเลย
เนี่ยมีว่า
ดิวอยู่ก็คงตายไปอีกคน
ไหนอะ ไม่ทันไม่นี่ เฮ้ยทันมาดิ
กลับละกัน
เอา เหนื่อยก่อน แม่งหายต่อหน้าเลย What the fuck
แทนก็เคยเป็นไหม <laughs>
บาย อันนี้ขึ้นไปไหนวะ เอาขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนี่หว่า
ทำไม frame rate ตกมาอยู่บนเนี่ย มันเห็นทั้ง map ใช่ไหม
ใช้ให้หมด <laughs>
เฮ้ยไปยึดไวมากเลยเสร็จแล้วเดี๋ยว
อ้าวโอ้โหเร็วมาก
ไม่กันบ้านไปกันบ้านก่อนไปก่อนจะเอาบารอน
หูทอง
มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย
เออ ฮัลโหล
ใครยิง
ฮัลโหลฮัลโหล
ชอบอันนี้มากกว่าวะ
เทสปืนเหรอ เทสปืนเหรอ
ชอบอันนี้มากกว่าวะ
เฮ้ยเสียงปืน
อันนี้มันยิงช้าแหละ
คือมากกว่า
เสียงปืนทางเนี้ย
เนาะ เออว่ะแต่ตัวก็ว่าคน
ไปดูไหม
เบ้เลย
ทำไมมันแหลกๆวะ
ใช่ คนตกทำให้ความแตกต่าง
เดี๋ยว
เอ้ย
จบตานี้
เอา
ยก
เดี๋ยว
ไม่มีคน
หาย
อัพ
เอายาเลยบอก
เลยอาจารย์
ไม่เคยเก็บมาแล้ว
เมื่อกี้ใครโดนอุ้ม
เก็บแล้วอ่ะ กดใช้เล่นเรา
ไลออนโดนอุ้มเบ้เลย
ไม่ค่อยใช้ตอนวงมาแล้วกัน
อ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
แอร์ซูหยกอยู่ไหน
เอาลุกไปแล้วลุกปะ
ตายเลยดันไปยิงตี้ที่เสียเปรียบ โดนไป120
ลงแล้วโดนกูลงเอง
เจ็บ ต้นไม้บังหุ้ยขวา
ไม่ตรงไหน
ไม่เหลือให้ไปเลย
โอ้โอ้ ทางซ้ายซ้ายซ้ายตรงเนี้ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยไอ้ตรงหญ้านะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เลือกทางไว้อยู่ว่ะ
นี่มันไปตรงนี้เนาะ โดนไป60
โดนไป50
ร้อยมันพุ่งมาหาก่อน
ทางรอแล้วนะ
เฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ย
โอ้โห frame rate
โอ้ my god
ว่าแต่
เอาต้นไม้ออก ก่อแตกจะล้ม
ขึ้นไปหา โอ้ยมองนี้ขึ้นละอันตราย
โอ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ย
โอ้โอ้
โอ้แรงนะเนี่ย โอ้
ไม้
โว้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 ไม่ธรรมดา
โอ้โอ้
โอ้ก็แตก
โอ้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 
500 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ตรงไปทางไหนนี่
เด็กบ้านใครวะเนี่ย
ใจเย็นไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอาวงมา
เอ้ยเราต้องลงนี่วะ
ลงไง
ที่มีคนโหดมา
ที่ไปเพราะวงหมา
เออ <laughs> ที่ไปพระวงมาเอ้า
เอา
ใครยิง
โอ้โห frame rate
มีคนยิงเหรอ เอาเขียนโดดไปทำไม
เนี่ยลง
ทำไม
โอ้โหวง พ่อคุณวง อุ้ยโอ้ยขาหัก
เอ้า
ขาหักได้ไงเนี่ย
ใช่ ขาหักหรือเปล่านะ
โอ
ยิ่งแรง้เท่านั้น
ใช่หรือเปล่าขาแค่หักใช่หรือเปล่า
ยาทองที่เก็บมา2 อัน
แต่มันก็ทุบยากอ่ะ
มันใกล้จะหมดแล้ว
เฮ้ยบอดตายเลยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ มีคนเนาะ
เรียบร้อย
สบายไปแหละ
ระวังซ้ายระวังซ้าย แทนระวังข้างหลังแทน
แม่งเอ้ยชุบอยู่นั่นแหละ
ได้ปะ
ข้างบนปะ
สมัยเหีทันปะ
มันมีกี่ตัว
เสียงทำไมเสียงเท้าอยู่ข้างหน้าอ๋อนั่นไงข้างหน้า
สบาย เอาเรียบร้อย
ยอด
วงแรงจัง
ขโมยน้ำตัว
อ๋อเขียนในวงเหรอ
วงมันทีละห้าเลยปะ
วงเก็บ
อ๋อวงมันเล็กแล้วอ่ะ
นิดเดียวเอง ไปเป็นการ
โอ้ทางตันเลยเนี่ย
อ่ะ ไปนะ
เอ้ยนี่ไปเอาบอทก็ได้เทส
โอ้ทางตัน
บอทที่โหดมันสแกนได้
ไม่ทางไปได้อยู่แทนไปได้อยู่แทนมา
กลายเป็นกลางเลย
เออ
บอทนี่มันสแกนได้
ไม่ทันสบายเอ๋ย
มีคนขึ้นสลิงไปข้างบน
เฮ้ยมีคนอยู่ไกลๆรู้
หมาเข้าหลัง
แทนข้างหน้า กำลังวิ่งหนี น็อก มีตัว
ไฟจะตายไฟจะตาย
อีกตัวหนึ่งข้างบน
ใช่ครับ
ขวาไอ้ซ้ายพูดผิด
วงแรงมาก วงแรงมากนะ
แรง
อยู่ข้างเทิงเออ
กูทำอะไรเนี่ย
มีรับมือ
เฮ้ย
เออเอาติด
พวกเขาวงเลยแบบนี้
อู้
เอาเข้าไปน้ำวะ
มันก็อยู่นิ่งๆนะ
1 vs 4
เห็นเริ่ม
อะไรวะน่ะทำไม
โอ้
เห็นเริ่มเวียนหัววะ
ดึงไม่โดน
ไม่ใช่
ไฟอะไรของมึงอ่ะ
ที่เห็นเริ่มเวียนหัว
อันนี้บอทมั้ย
มันอยู่นอกวงแล้ว
บอท
เอาไปอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
ไม่ได้ออกซอยมา
เฮ้ย
อุ้ย
1-3แล้ว
เอารองเท้าตั้งเวทมา
ฮะ โอ้โห
แต่มันเจ็บอยู่อะมาจากวงนอกวงไปกัน
หาออกจากวงไม่มีทาดูจ้ะ
โอ้ ตีป้อมดีกว่า
ใช่ ยังไงตีถัง
โอ้โห
เพราะว่าไอ้คนมียามันอยู่นอกวงสองคน
เออ
อุ้ยอย่าตีกดอันนี้
แล้วต่อไปละ
แล้ววงก็อยู่กับทางเขาด้วย ว้าว
เออว่ะ
วงอยู่ข้างนี้ด้วยได้อยู่
สอง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ ไม่ของแรง
เรียบร้อยเรียบร้อยอู้ลอย
เอา
135
ไปตีป้อมไหม ยังไม่ กำลังมันเลยอ่ะ
กอดแตกนะจ๊ะ โอ้ยมันเล่นนิดเดียวเลย
ระวัง
ครูบอกว่า5 ทุ่มนะครับเดี๋ยวมา
วง
ทำงานส่งอาจารย์ก่อน
เออ
อังเฮ้ย
เอ้ยไปแล้วหนึ่ง
แล้วทำไมมีอีกสองคน
ไม่ใช่แท็กเลย
มาละประชันหน้า
โอ้ประตู
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เ
มันต้องงี้ดิไม่แหลกไอ้เหี้ยช็อตมันโคตรแหลกเลยก่อนหน้านี้ เอ้ย